O organic, B benevolence, E eagerness, C compliance, compliance. O O
นะครับสร้างห้องเรียนคุณภาพ และก็จัดการเรียนรู้ลักษณะ Active Learning ซึ่งจะเป็น ประเด็นท้าทายที่จะนำรายละเอียดต่อไปนะครับ และก็ผลที่เกิดขึ้นจากการนำแผนและก็แนวทางปฏิบัตินั้น เราได้พัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ โดยเน้นเป้าหมายที่ครูทุกคนและก็นักเรียน 100% นะครับ
ใช้เวลาสั่งสมมานาน อุดมการณ์คือสิ่งที่ฉันยึดมั่นไว้ในใจ จะมีชีวิตทำสิ่งสร้างสรรค์ก้าวตามให้ทันโลกที่เปลี่ยนไป มีไมตรีจิตที่มุ่งหมายจะเป็นมิตรแท้
ส่วนตัวดิฉันเองก็วันนี้ก็อาจจะเป็น คนที่มาอยู่กาฬสินธุ์ภายหลังจากพี่ๆทุกคนนะคะ ค่ะในส่วนของขออนุญาตนำเสนอรายงานผลการพัฒนางานตามข้อตกลง ของตัวดิฉันเอง ซึ่งวันนี้การที่จะสะท้อนผลหรือว่าการที่จะนำเสนอผลงานนั้น ผู้ที่จะนำเสนอผลงานของตัวดิฉันเองได้ดี ไม่แพ้ตัวดิฉันเองก็คือบุคลากรในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ท่านผู้บริหารสถานศึกษา คณะครูและก็ลูกๆนักเรียนนะคะ ซึ่งวันนี้ในส่วนของสพม.
นาเยาวชนของไทย
กาฬสินธุ์
ให้เด็กไทยมีการศึกษาก้าวไกลสู่สากล
ถ้าใช้โมเดลเดียวกันนะครับในการดำเนินงานต่อ
การศึกษาเป็นต้นพื้นฐาน
แต่ถ้ามีโมเดลที่มันเป็นเฉพาะตัวเนี่ย
สอนให้คนค้นพบตัวตน
นะครับ มันก็จะเป็นเสน่ห์มากขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราเล่าขาน
เยาวชนจะเป็นความหวัง
ว่าเราทำเรื่องนี้สำเร็จเราทำเรื่องนี้สำเร็จ
ของชาติในวันใหม่
ใช่ไหมครับเรามีโมเดลตัวนี้มีโมเดลตัวนี้
จะมีชีวิตทำสิ่งสร้างสรรค์ก้าวตามให้ทันโลกที่เปลี่ยนไป มีไมตรีจิตที่มุ่งหมายจะเป็นมิตรแท้พึ่งได้ของทุกคน จะค้นหาในสิ่ง
นโยบายถือว่าเร่งด่วนและสำคัญของรัฐบาลที่ผ่านมานะครับ ซึ่งเราพบว่าสำนักงานเขตของพวกเรามีโรงเรียน 198 โรง เอ็กซเรย์ดูในเรื่องห้องน้ำนั้นก็มีปัญหา นะครับสุขาที่โรงเรียน ก็ประชุมประธานกลุ่ม และก็ทีมงานบริหารสำนักงานเขตว่า โอเคไหมนโยบายสุขาจริงมีความทุกคนก็เห็นพ้องต้องกันว่าเป็นความสำคัญเร่งด่วน
เกียรติยศของสพท ใช้เวลาสั่งสมมานาน อุดมการณ์คือสิ่งที่ฉันยึดมั่นไว้ในใจ จะมีชีวิตทำสิ่งสร้างสรรค์ก้าวตามให้ทันโลกที่เปลี่ยนไป มีไมตรีจิตที่มุ่งหมาย จะเป็นมิตรแท้พึ่งได้ของทุกคน
ช่วงบ่ายเราค่อยว่ากันต่อ ถือว่าพักการนำเสนอไว้ก่อนขอบคุณ ครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอกราบขอบคุณท่านประธานและท่านคณะกรรมการ ที่
ประกาศตัวตนที่ฉันภาคภูมิใจ อุดมการณ์ OBEC ประกาศศักดิ์ศรีสพทเลื่องลือไกล